ก็อย่าลืมนะผมก็มากดติดตามช anel นี้กันด้วยนะผมช anel นี้ก็มีชื่อว่า P Gamer นั่นเองนะครับก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามนะผมแล้วก็กดกระดิ่งให้เขาด้วยนะผมก็ตอนนี้ก็ใกล้จะ500 sub แล้วนะครับก็อย่าลืมเข้ามากดให้ถึง500 sub กันด้วยนะครับนะก็ช anel นี้ก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft MV Minecraft ต่างๆนะครับผมก็สามารถมาดูกันได้นะครับผม เอาเลยครับผมสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft พี่ร้านครับผมเย้นะผมซึ่งสกิลนี้ครับผมก็จะมาสอนนะครับผมวิธีการทำนะผมดาบที่ฆ่าล้างโลกนั่นเองนะครับนะ <laughs> ฆ่าล้างโลกยังไงเนี่ยมันก็จะฆ่าทุกอย่างเลยนะครับดาบนี้ก็จะโหดนะครับถือว่าโหดที่สุดในเกมนะครับก็ว่าได้นะครับมันจะฆ่าทุกอย่างเลยนะครับเพียงแค่เราถือดาบนะครับ ไม่ต้องฟันนะครับเพียงแค่ถือเราก็จะฆ่าล้างโลกได้แล้วนะครับนะครับมันก็จะเป็นยังไงนะครับก็อย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้นะผมให้ถึง100ไลค์ขึ้นไปกันด้วยนะผมโอเคพร้อมแล้วไปดูกันเลยก็ในผมสำหรับอุปกรณ์ที่คุณผู้ชมต้องมีนะครับก็คือนี่เลยนะครับผม command block นะครับนะแล้วก็เป็น redstone comparator นั่นเองนะครับนะก่อนอื่นนะครับให้เรานะผมทำการวาง command block ไปนะครับนี่วางไปแล้วนะครับขุดเข้าไปเลยนะครับเปิดพิมพ์คำสั่งตามผมเลยนะครับก็คือคำสั่งอะไรวะลืม <laughs> เนี่ยก็คือคำสั่งนี่ครับ enchant นะครับนี่นะครับนี่แบบนี้นะฮะ enchant แล้วก็ตามด้วยชื่อของเราในเกมนะครับนะของผมก็ชื่อ Kiloman TV นะครับนะโอเคนะผมแล้วก็เว้นวรรคมานะผมตามด้วย sharpness นะครับsharpness เขียนไงวะ sharpness น่าเขียนแบบนี้นะครับนะแล้วก็1นะครับนะ sharpness 1นั่นเองนะครับนะ แค่นี้นะครับ <laughs> แค่นี้นะครับแล้วก็ปรับตรงนี้เป็น repair นะครับ repeat repair อะไรแล้วเนี่ยนะครับ น่าจะ repeat นะครับนี่นะครับ always active นะครับปรับให้เป็น always แน่ฮะนะครับไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะครับผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก <laughs> อ่านไม่ออกนะครับแล้วก็พูดออกมาเลยนะครับนะแล้วก็วางนะผม redstone comparator นะครับนี่วางตรงนี้ไปนะครับวาง command block ตรงนี้นะ ใช้ command block <laughs> ใช้ command block แค่สองอันเราก็ทำให้ดาบของเราเทพได้นะครับนี่ฮะแล้วก็ตรงนี้นะผมใส่คำสั่ง Q แล้วก็ S E นะครับนะ S E นะครับแล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องปรับอะไรมานะ <laughs> ไม่ต้องปรับนะอย่าไป เสือกมันนะนะครับแค่นี้นะครับคุณก็จะได้ดาบที่ฆ่าล้างโลกได้แล้วนะครับนะมันจะฆ่าล้างโลกยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะการเสกนี่ครับ monster มานะครับหรือมันจะฆ่าทุกอย่างเลยนะครับที่เป็นม็อบนะครับหรือของก็แล้วแต่นะครับนี่ครับวิธีการก็คือนี่ให้เราถือดาบฮะดาบนะครับ ดาบปุ๊บ <laughs> เห็นไหมคุณผู้ชมนี่เป็นไง ดาบของเรานี่ครับคุณผู้ชมนี่เป็นไงเห็นไหมมันจะฆ่าล้างโลกเลยนะครับไม่ว่าคุณจะเสกมาเป็นล้านกี่ล้านตัวมัน <laughs> เพียงแค่คุณถือดาบมันก็จะตายทั้งโลกเลยนะครับนะครับนี่ครับดูนะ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 จุ๊บนี่ เป็นไงมังกรก็ไม่เหลือเนี่ยไม่ว่าจะเลือดเยอะเท่าไหร่เนี่ยเลือดกี่สิบล้านก็ตายหมดนะครับถูกดาบอันนี้นะครับนะครับดาบอันนี้นี่ก็จะโหดนะครับเพียงแค่ถือก็ตายหมดโลกกันนะครับ เป็นดาบที่โหดที่สุดในเกม Minecraft เลยก็ว่าได้นะครับนี่ฮะนี่เป็นไงชึบ เห็นไหม เห็นไหมสบายมาก <laughs> สบายมากนะคุณผู้ชมนี่ครับสมมติว่าคุณจะฆ่า monster อะไรเนี่ยเพียงแค่ใช้คำสั่งนี้นะครับนะแล้วก็นี่ครับชึบนี่เมื่อมันมีของ drop ไม่อยากเก็บไว้แล้วก็เปลี่ยนมาถือใหม่นี่ไง <laughs> มันก็จะหายไปนะครับนะก็ถือว่าเป็นคำสั่งที่ก็จะเจ๋งเลยนะครับนะนี่ก็เป็นดาบที่โหดที่สุดในเกม Minecraft เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับดาบนี้นะครับนี่เป็นไงเป็นแค่ถือไง <laughs> เพียงแค่ถือนะครับ เดี๋ยวเราลองเสกมาเยอะๆดูนะครับนี่ฮะเราเสก creeper มาดูนี่ฮะถือ คือดาบครับเดี๋ยวเราจะถือดาบนะครับผมจุ๊บ <laughs> นี่ครับคุณผู้ชม นี่เนี่ยนี่ มันเลยสิมึงนะฮะก็สำหรับ คลิปนี้นะผมก็มีเพียงแค่นี้นะครับสำหรับใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับจากช่องของผมนั่นเองนะครับนะโอเคก็สำหรับนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับเจอกันครับผม
วัยรุ่นจัดไป ว่าไงวัยรุ่นจัดไป